เป็นฝ้าเป็นกระกันอยู่ใช่ไหมคะ ใช้ตัวไหนมาก็ไม่เห็นผลรักษายังไงก็ไม่ดีขึ้น อยากหน้าใสหน้าสดแบบนี้นะคะ ออกจากบ้านไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้า ทารองพื้นให้ยุ่งยากนะคะ แนะนำเลยจากครีมขมิ้นสด Gk ของเราตัวนี้นะคะ เอาอยู่มากๆเลยนะคะทำมาเพื่อคนที่แบบว่าเป็นฝ้าหนาๆเป็นกระลึกๆนะคะ หน้าดำแดดดำกรรมพันธุ์นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยจ้าสำหรับใครนะคะที่อยากใช้อยากทดลองนะคะ ตัวนี้ก็คือราคาเขาก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองจ้า ไม่พอแค่นั้นยังมีโปร ซื้อ สาม แถม สาม นะคะ ได้ หก กระปุกในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีค่ะสำหรับเซตสุดคุ้มของเรานะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ เซตนี้ออกวันละพันกว่ากล่องเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือคุ้มมากๆนะคะ ใครที่แบบว่าฝ้าหนากระลึกนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ แนะนำเลยจ้ะตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ออกแดดหน้าไม่แสบไม่แดงนะคะ มีเลขที่จดแจ้งสกัดมาจากขมิ้นสดแท้นะคะ ตัวนี้คือใช้ดีมากๆนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ